ค่ะ
แสง
ขออภัยนะคะพอดีค่ะ
ท่านชพัฒ
ค่ะ
แสงวดี
ค่ะ เก่งแล้วลูกเก่งแล้วอีกนิดเดียวลูก
ท่านจัดการ ที่ได้จัดงานประกวดหนูน้อยนพมาศให้กับหนูและเพื่อนๆได้มาแสดงความสามารถของตัวเอง
ค่ะ
น้องอิงฟ้าขอให้ทุกคนที่อยู่ที่งานนี้ลอยกระทงกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณน้องอิงฟ้าค่ะสรุปน้องอิงฟ้า6 ขวบนะคะ <laughs> เป็นเด็กที่ก้าวจาก5 ขวบมา6 ขวบแบบเต็มตัวแล้วนะคะทุกท่านถัดไปเชิญเลยค่ะลูกถัดไปเชิญเลยค่ะเดี๋ยวด้านหลังเดี๋ยวเตรียมม็อบรอด้วยนะเดี๋ยวพี่จะสอบถามเหมือนกันนะคะเพราะว่า วันนี้เราก็มาทำหน้าที่เนาะเดี๋ยวฟังทางนู้นก่อนค่ะเชิญเลยลูกเชิญเลยค่ะ
วัฒนธรรมแยกขยะต้นทาง เอกลักษณ์ไทยงดงาม วิถีธรรม วิถีไทย ขจัดภัยสิ่งแวดล้อม หนูขอเชิญชวนเพื่อนๆหั มาใช้กระทงใบตองทานกระทงโฟมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ หมายเลข 7 เด็กหญิงประภัสสรคล้ายการ ชื่อเล่นชื่อน้องปาย อายุ 7 ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2ทับอีสเต็ม
ค่ะ
กำลังศึกษาอยู่โรงเรียนเจริญสุขอุดมวิทยา ยังไง ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจ ให้สาวหน้ามนคนหน้าหวาน
ค่ะ
ลูกหลานชาวกำแพงเพชรด้วยนะคะ
สาวหน้ามนคนหน้าหวานลูกหลานชาวกำแพงเพชรนะคะปรบมือให้ด้วยค่ะ ถัดไปส่งไมค์ต่อเลยค่ะลูกเอาแนะนำแค่ชื่อเล่นพอลูกแนะนำชื่อเล่นแล้วก็ใครส่งเข้าประกวดคะลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง สิริกมลแสงเท้าชื่อเล่นชื่อน้องโดนัท
ค่ะ
อายุ 5 ปี ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชร อยู่ชั้นอนุบาล3/3
โอเคค่ะโอ้โหอายุ5 ปีเท่านั้นแต่ความสามารถเยอะจริงๆถัดไปเชิญเลยค่ะลูก แนะนำชื่อเล่นนะคะใครมาจากโรงเรียนไหนลูกแนะนำให้ทุกท่านรู้จักค่ะลูก สวัสดี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัศมาพร จุมูติ
ค่ะ
ชื่อเล่น
น้องโมจิ
ชื่อน้องใบตอง
ค่ะ
อายุ 5 ปี อายุ 6 ปี
ค่ะสรุป6 ปีนะคะ6 ปี <laughs> มาจากโรงเรียนไหนลูกสาว
อนุบาลไอรดาค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะส่งต่อไมค์ให้เพื่อนหน่อยลูก
ค่ะมาสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภาวรัตน์วรวิชาวงศ์ ชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าว มาจากโรงเรียนเจริญสุขอุดมวิทยา ผอ.ชื่อดร.พัฒนาเทพเทลี
ตามไม่หลับหรอก
ธรรมะขอบคุณค่ะ
เด็กมันมองต่ำ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มองหัวนิ้วโป้อะไรเงี้ย
นี่แหละฮะนี่คือช่วงแรกของ5ท่านสุดท้ายนะครับ
ค่ะ น้องเป้เดี๋ยวเราจะสองมาตรฐานเดี๋ยวถามน้องข้างหลัง2ค่ะเด็กหญิงพิญญมาศและน้อยค่ะจากเจ้าชายสุวัตรีบุพชาติสกุลนะคะส่งเข้าประกวดค่ะ
หมายเลข
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ทำการมอบในส่วนของ รางวัลนะคะ Popular Vote เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ
ครับผมอ่ะน้องๆน้องๆอีก4หมายเลขด้านหลังนะครับเดี๋ยวให้น้องๆลงพักผ่อน
และสำหรับ เตรียมพักผ่อนด้านล่างเลยลูก
ด้านข้าง
ชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าว มาจากโรงเรียนเจริญสุขอุดมวิทยา ใบตองค่ะ
ลืมคำถามไปแล้ว
น้องบอกว่าหนูจะใช้ใบตองค่ะทำกระทง
อ่า ครับ
โอเคใช้ใบตองเป็นวัสดุในการทำกระทง
ครับ
จบนะคะถัดไปค่ะลูกสาวคนที่สองเลือกซองเลยลูกเลือกซองเลย
ถือว่าเป็น
และสำหรับคำถามนี้นะคะ
ครับ
หนูตั้งใจฟังคำถามนะลูกหมายเลข6นะคะหมายเลข 6 นะคะ
ครับผม
สำหรับคำถามนี้มีอยู่ว่า วันลอยกระทงในความคิดของหนู คืออะไร อีกรอบหนึ่งนะลูกนะวันลอยกระทงในความคิดของหนูคืออะไรลูกตอบให้ ได้ยินกันนิดนึงค่ะลูกฟังเลยค่ะตอบเลยค่ะ
เราต้องไปลอยกระทง สุดท้ายนี้ หนูต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดี และ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในงานนี้ที่ได้จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมา พวกหนูได้มาแสดงศักยภาพให้ทุกคนเห็นว่า พวกหนูพร้อมแล้วค่ะ พร้อมที่จะเติบโต เป็นเยาว
นี่นะตั้งใจฟังคำถามนะคะคำถามมีอยู่ว่าหนูมีวิธีเชิญชวนคนมาเที่ยวงานลอยกระทงอย่างไรลูกหนูมีวิธีการเชิญชวนคนมาเที่ยวงานลอยกระทงอย่างไรลูกอ่ะตอบคำถามเลยค่ะ
กระทงน้อย ผู้ปะเบลเทียนส่อง ละลิ้วล่องลอยเลาะลำธารไหล ลอยกระทงลอยกิเลสออกจากใจ ลอยล่องไป น้อมบูชาพระพุทธองค์ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสิริกมลแสงเท้าชื่อเล่นชื่อน้องโดนัทอายุ 5 ปี ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชร อยู่ชั้นอนุบาล 3/3 ขอบคุณค่ะ หนูจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ งานลอยกระทงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
นี่นะฮะคือเสียงน้อยๆนะครับ
ลูกสาวฟังคำถามนะลูก หนูมีวิธีป้องกันโควิด -19 อย่างไรลูกหนูมีวิธีป้องกันโควิด -19 อย่างไรเชิญค่ะลูก
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ 1น้องปาย ข้อที่ 1น้องปายจะใส่แมสตลอดเวลาที่ออกจากบ้าน 2เว้นระยะห่าง 2 เมตร 3ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณเวทีหนูน้อยนพมาศ ที่เปิดโอกาสให้เด็กๆมาแสดงศักยภาพ และได้มาเจอเพื่อนใหม่ และขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่เบื้องหลังทุกๆคน ขอบคุณค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่ามาเป็นธรรมชาติอย่างไรลูก หนูมีวิธีการอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างไรลูก เชิญตอบคำถามค่ะ
ก่อนอื่นน้องอิงฟ้าไม่อยากให้ทุกคนนำขยะทิ้งในแม่น้ำและถุงขยะที่เป็นพลาสติกค่ะ วันนี้ลอยกระทง บุญนั้นส่งแสงสุขใส พวกเราทั้งปวงไทยได้กราบไหว้ แม่คงคา ทุกคนบูชาศีลทั่วแผ่นดิน รู้คุณค่า ได้อาบดื่มใช้มา เรารู้ค่าทดแทนคุณ ก่อนอื่นน้องอิงฟ้าต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าชาวลิตแสงอุทัยฮะ ฝากกรรมการเอ็นดูหนู เอาหนูเข้าไปในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะน้อยนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลขสุดท้ายนะครับ โอ้โห